ตัวนี้นะครับ ผ้าเบรกก็ บางรุ่นจะมีลูกศรบอกนะครับ ไอ้รุ่นนี้ข้างซ้ายหมุนซ้ายข้างขวาหมุนขวาดูดีนะลูกศร แต่ถ้าไม่มีเราก็หมุนดูนะครับว่ามันเข้าหรือออก บางทีมันสุดนะสุดแล้วหมุนไม่เข้านะครับหมุนไม่เข้าเราก็ต้องขายถอยเกลียวมานิดแล้วเข้าบางที เขาตั้งมาไม่พอดีกับผ้าเบรกตั้งเยอะเกินนะครับเวลาใช้ไป เบรกมือสายเกลียวเบรกมือหลุดจากลูกสูบนะครับ อันนี้ก็ ติดรถมานะครับ ติดรถมามันเป็นตุ่มเดียวนะครับตุ่มแนวตั้ง เราก็ต้องเอาตุ่มแนวตั้งแต่นี้ ผ้าเบรกที่เราเปลี่ยนใหม่ตุ่มแนวนอน เราก็ต้องเอาตุ่มนี้ไว้แนวนอนนะครับเนี่ยไหมครับ สังเกตดีๆครับบางทีติดรถมัน เป็นตุ่มแนวตั้งใช่ไหมครับ เราก็ต้องเอาบากไว้แนวตั้งนะครับ แต่นี้ผ้าเบรกที่เราเปลี่ยนมันตุ่มแนวนอนนี้เราก็ต้องเอาตุ่มไว้แนวนอนนะครับ ดูดีๆนะครับมันเกยครับเกยแล้วก็เบรกบิดนะครับ ทอนมาเบรกกินเบี้ยวเลยนะครับ เนี่ยปัญหาโลกแตกครับ ของบริษัทมันตุ่มแนวตั้งนะครับ เราก็ต้องเอาบากแนวตั้งแต่นี้ เปลี่ยนผ้าเบรกมาตุ่มแนวนอนเราก็ต้องเอาตุ่มแนวนอนนะครับเนี่ย จะสังเกตตรงนี้นะครับ แต่ส่วนมากทุกยี่ห้อหมุนขวาหมดนะ ไอ้มียี่ห้อบ้าเนี่ยครับข้างซ้ายหมุนซ้ายข้างขวาหมุนขวาดูดีๆนะครับ แต่ถ้าเราหมุนตามไม่เข้าให้เราถอยนะครับถอยมาครึ่งนึง ถึงรอบแล้ว รีบเลยนะครับรีบ รีบดัน หมุนเข้าไปทันทีนะครับเพราะน้ำมันมันจะดันนะครับดันซีลทะลักออกมาเราต้องรีบกด เนี่ยครับ ตั้งไม่พอดีครับ คือเราต้องตั้งให้พอดีกับ ผ้าเบรกใหม่นะครับไม่ใช่ไปตั้งสุด เวลาเบรกไปเบรกมาใช่ไหมเกลียวมันหลุดนะครับ เกลียวมันหลุด ดีเกินเหตุนะครับนี่ครับปัญหา ซ่อมก็ซ่อมยากนะลูกยางนี่ก็ซ่อมยากปวดหัวนะ เดือยลูกสูบ เบรกมือนะครับอยู่ใน เคยซ่อมนะครับ เคยซ่อมพวก ตระกูล E นะเซ็งเลยครับ ปวดหัวกระบาลนะครับขี้เกียจซ่อมนะส่วนมากก็ ให้ไปอู่ดีกว่ามันใช้เวลานะครับ